สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าการตัดสินใจที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับนักลงทุนเนี่ยก็คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะขายหุ้นที่กำลังทำกำไรอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกศาสตร์และศิลป์ของการขายเพื่อล็อกกำไรกันครับ ใช่เลยครับ นี่เป็นคำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอเลย การเลือกซื้อหุ้นที่ถูกตัวได้ก็ว่ายากแล้วนะ แต่การขายในจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เพราะมันคือตัวตัดสินเลยนะ ว่ากำไรที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยจะกลายเป็นเงินในกระเป๋าจริง ๆ หรือจะปล่อยให้มันหายวับไปกับตา เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือโดยหลักๆ แล้วเนี่ยกลยุทธ์การขายหุ้น เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แนวทางใหญ่ ๆ เลยนะครับ ซึ่งเป้าหมายแล้วก็วิธีการเนี่ยโอ้โหแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย แนวทางแรกเนี่ยเขาเรียกว่าขายเมื่อแข็งแกร่ง หรือ Sell into strength ก็คือการขายตอนที่ราคายังพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง แต่เราเริ่มเห็นสัญญาณเตือนบางอย่างแล้วว่า เอ๊ะ อาจจะใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วนะ เป้าหมายก็คือการทำกำไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนแนวทางที่ 2 คือขายเมื่ออ่อนแอ หรือ Sell into weakness อันนี้คือการรอให้เห็นชัดๆก่อนว่า ราคาเริ่มกลับตัวเป็นขาลงแล้วจริง ๆ ค่อยขายเพื่อปกป้องเงินทุนแล้วก็หลีกเลี่ยงการขาดทุนหนักๆครับ แต่ว่าในการคุยกันวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ปรัชญาแรกแบบเน้นๆเลยนะครับ นั่นก็คือการฝึกสายตาของเราให้คมกริบเลย เพื่อที่จะมองหาสัญญาณเตือนต่างๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถขายในช่วงที่หุ้นยังแข็งแกร่ง และทำกำไรได้สูงสุดนั่นเอง เพื่อได้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามกันแบบนี้ ว่าการขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยมันเหมือนกับการที่เรากำลังปีนภูเขาสูงๆเลย แล้วระหว่างทางเนี่ยมันก็ต้องมีจุดพักเป็นระยะระยะใช่ไหมครับ เพื่อสะสมกำลังก่อนจะไต่ขึ้นไปต่อ ซึ่งในทางเทคนิคเนี่ยเราเรียกจุดพักพวกนี้แหละครับว่า ฐานราคาหรือ base การเดินทางของราคามันก็จะเริ่มจากฐานที่ 1 แล้วก็ 2 ซึ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งสุดๆ พลังเยอะมากเหมือนการตั้ง base camp แรก ๆ เลย ยังปลอดภัยอยู่ พอขยับขึ้นมาที่ฐานที่ 3 ฐานที่ 4 ก็ยังไปต่อได้นะ แต่ความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นตามความสูงไงครับ และที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยนะ คือฐานที่ 5 หรือ 6 ขึ้นไป เพราะนี่คือเขตอันตรายของจริง ที่มีโอกาสสูงมากที่ราคาจะหมดแรงแล้วก็ร่วงลงมาได้ทุกเมื่อ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ เรามาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่า จากหุ้น DXY ในช่วงปี 2006 ถึง 2008 คือหุ้นตัวนี้เนี่ยมันสร้างฐานราคาขึ้นมาทั้งหมด 4 ฐานเลยนะ ก่อนที่จะถึงจุดพีคสุดๆ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ โดนเทขายอย่างรุนแรงเลย นี่แหละครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าทฤษฎีฐานราคาเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในตลาดนะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้ผลจริง ๆ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยคือหัวใจสำคัญของการคุยกันในวันนี้เลย เราจะมาดูกันแบบเจาะลึกเลยว่ามันมีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง ที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ที่จะบอกเราว่า เฮ้ย การวิ่งขึ้นของหุ้นรอบนี้อาจจะใกล้จบแล้วนะ สัญญาณแรก ๆ เลยนะ ที่ต้องมองหาเลยก็คือ 1. หุ้นกำลังทำจุดสูงสุดใหม่ โดยที่มันวิ่งออกมาจากฐานราคาระยะท้ายๆแล้ว อย่างฐานที่ 4 หรือ 5 และ 2 ก็คือค่า PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรเนี่ยมันขยายตัวขึ้นไปสูงปรี๊ดเลยเมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้น ประเด็นสำคัญของข้อนี้เลยนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า PE ของหุ้นมันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า หรือมากกว่านั้น เมื่อเทียบกับช่วงที่มันเพิ่งเริ่มวิ่งขึ้นในรอบนั้น ให้จำไว้เลยว่านี่คือสัญญาณเตือนธงแดงอันใหญ่เลยนะ ที่บอกว่าความคาดหวังของตลาดเนี่ย มันอาจจะสูงสูงเกินความเป็นจริงไปมากแล้ว สัญญาณต่อมานะครับคือราคาเริ่มลอยตัว หรือที่เขาเรียกว่า extended มันหมายความว่ายังไง ก็คือในช่วงสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนวันที่ราคาปิดบวกติดต่อกันสูง สูงแบบผิดปกติเลย นอกจากนั้นนะการเคลื่อนไหวของราคาก็เร่งโตขึ้นอย่างน่าตกใจ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันอาจจะกำลังสร้างรูปแบบที่เรียกว่า climax top ขึ้นมา คำว่า climax top นี่ โอ้โห คือ keyword ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มันคือสัญญาณการขายที่ทรงพลังที่สุด เป็นตัวแทนของภาวะที่อารมณ์ของตลาดดิพุ่งขึ้นถึงขีดสุด และแน่นอนครับ มันก็เป็นจุดที่ความเสี่ยงสูงสุดเช่นกัน ตัวเลขที่บ่งบอกถึงภาวะ Climax Run ได้ชัดเจนที่สุดคือตัวเลขนี้เลยครับ ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง 25-50%หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะ ภายในระยะเวลาสั้นๆ แค่ 1-3 สัปดาห์เท่านั้น นี่คือความเร่งที่ไม่ปกติเอาซะเลย และเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งยวดเลยครับ ถ้าจะอธิบายภาพ Climax Top ให้เห็นชัดๆ นะครับ มันก็คือการที่ราคาพุ่งขึ้นเป็นแท่งยาวๆ พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่แบบมหาศาล ซึ่งมันสะท้อนถึงแรงซื้อเฮือกสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะหมดแรงแล้วก็กลับทิศทาง มันเหมือนพลุลูกสุดท้ายที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า ก่อนที่จะดับวูบลงไป ภาพนั้นเลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า Climax Top มันกำลังก่อตัวอยู่ ง่ายๆเลย ให้มองหาสิ่งเหล่านี้ในแต่ละวันครับ 1. วันที่ราคาหุ้นบวกแรงที่สุด แรงที่สุดในรอบขาขึ้นทั้งหมดเลยนะ 2. วันที่ราคามีความผันผวนสูงสุด คือมีช่วงต่างระหว่างราคาสูงสุดกับต่ำสุดของวันเนี่ยกว้างที่สุด และสุดท้ายคือการเกิดสิ่งที่เรียกว่า exhaustion gap Exhaustion gap หรือช่องว่างของความอ่อนล้ามันคือปรากฏการณ์ที่ราคาเปิดของวันเนี่ยมันกระโดดสูงขึ้นไป สูงกว่าราคาสูงสุดของเมื่อวานอย่างชัดเจนเลย มันคือภาพสะท้อนของแรงซื้อที่ไล่ราคาอย่างบ้าคลั่งเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ก่อนที่แรงขายมหาศาลจะเทกลับลงมา เอาละครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้สัญญาณเตือนต่างๆ มาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะลองนำทั้งหมดมารวบรวมเป็น checklist ง่าย ๆ ที่เราสามารถนำไปใช้ตรวจสอบหุ้นของเราได้จริง ๆ ก่อนที่จะตัดสินใจขายนะครับ ลองตอบคำถามเหล่านี้กับตัวเองดู หุ้นของเราอยู่บนฐานราคาระยะท้ายแล้วหรือยัง ค่า PE เพิ่มเป็น 2 เท่าแล้วใช่ไหม ราคาเพิ่งพุ่งขึ้นมากกว่า 25%ในเวลาไม่ถึง 3 สัปดาห์หรือเปล่า เราเพิ่งเห็นวันที่ราคาบวกแรงที่สุด หรือผันผวนที่สุดไปใช่หรือไม่ และสุดท้ายมี exhaustion gap เกิดขึ้นแล้วหรือยัง ยิ่งเราตอบว่าใช่หลายข้อเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นครับ ว่าอาจจะถึงเวลาต้องพิจารณาขายทำกำไรแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ การลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลือกหุ้นที่จะซื้อเพียงอย่างเดียว แต่มันยังขึ้นอยู่กับการมีแผนการขายที่ชัดเจน และมีวินัยด้วยคำถามสำคัญก็คือ วันนี้เรามีแผนการขายสำหรับหุ้นในมือของเรา เตรียมพร้อมไว้แล้วหรือยัง